คลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนมาดู 12 keyboard shortcut ที่จะทำให้เราทำงานเร็วขึ้นนะคะ โดยใน Excel นะคะ ถ้าเราไม่ต้องยกมือจากคีย์บอร์ดที่จะต้องไปกดเมาส์เนาะ ก็จะทำให้เรานะคะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ถ้าเรานะคะต้องการจะ Copy ข้อมูลโดยที่ไม่ต้องคลิกขวา Copy เนาะ ก็ให้เรานะคะกดเป็น Ctrl C Copy ได้เลยนะคะ แล้วการที่จะไปวางตรงไหนนะคะ ให้กด Ctrl V เท่านั้นเองค่ะ มันก็จะ Copy มาวางแล้วนะคะ แต่ถ้าเรานะคะต้องการจะ cut นะคะจากช่องหนึ่งไปอีกช่องหนึ่งนะคะ ก็จะใช้เป็น shortcut ที่ชื่อ Ctrl X ค่ะ จะ cut ช่องนี้สมมติจะมาวางช่องนี้ก็กด Ctrl V เหมือนเดิมนะคะ Ctrl C กับ Ctrl X จะต่างกันแค่ว่า Ctrl C จะเป็นการ Copy มานะคะ แต่ว่า Ctrl X จะเป็นการ cut ค่ะ แล้วถ้าเราจะไปวางช่องไหนก็ใช้เป็น Ctrl V ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราต้องการจะ Copy ข้อมูลด้านบนเนาะ แทนที่จะต้อง Ctrl C แล้ว Ctrl V วางข้างล่างแบบนี้นะคะ สามารถใช้ shortcut ที่ชื่อ Ctrl D ได้เลยค่ะ เห็นไหมเอ่ยนี่ มันจะ Copy ข้อมูลด้านบนลงมาให้แบบนี้นะคะ Ctrl D แบบนี้ค่ะ ถ้าเรานะคะต้องการจะให้ fill out หลาย ๆ ช่องนะคะ เราไม่จำเป็นต้องมานั่งกด Ctrl D ทีละอันเนาะ เราสามารถคลุมแบบนี้นะคะ แล้วกด Ctrl D ได้เลยค่ะ ถ้าต้องการจะ fill ทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ ก็คลุมแบบนี้แล้วกด Ctrl D ได้เลยนะคะถ้าเรานะคะต้องการจะ select ทั้ง row แล้วก็ column นะคะ ก็จะมี shortcut อยู่อย่างตอนนี้นะคะ เราอยู่ช่อง E เนาะ ถ้าเราต้องการจะ select ทั้ง column E นะคะ ก็สามารถใส่เป็น Control Space Bar ได้เลยค่ะ เห็นไหมเอ่ย มันก็จะ select ทั้ง column แล้วค่ะ ถ้าเราอยู่ F เนาะ เราก็กด Control Space Bar มันก็จะ select ทั้ง column F แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ฝั่ง row นะคะ อย่างตอนนี้เราอยู่ row ที่ 6 เนาะ ถ้าเรากด Shift กับ Space Bar นะคะ มันก็จะ select ทั้ง row แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราอยู่ row 9 นะคะ กด Shift Space Bar ก็จะ select ทั้ง row 9 แล้วค่ะ ถ้าเรานะคะที่ต้องการ จัมจากข้อมูลบนสุดไปล่างสุดของเรานะคะ ก็จะมี shortcut อยู่ค่ะ คือใส่เป็น Control แล้วกดลูกศรได้เลยเห็นไหมคะ มันจะจัมจากเมื่อกี้เราอยู่ช่อง number ลงมาเป็นช่องนี้นะคะ ถ้าเรากด Control แล้วลูกศรขวา มันก็จะถูกจัมไปตรงขวาสุดของข้อมูลเรานะคะ กด Ctrl ขึ้นเห็นไหมเอ่ยนี่ได้เลยนะคะ มันก็จะวนลูปอยู่ในช่องข้อมูลของเรานั่นเองค่ะ ถ้าเรานะคะมีข้อมูลสมมุติเรามีข้อมูลเพิ่มตรงช่องนี้นะคะ แล้วเราลองกด Ctrl ขึ้นเห็นไหมเอ่ย มันก็จะจัมมาช่องถัดไปที่มันเจอข้อมูลนะคะ แล้วก็กด Ctrl ขึ้นไปอีกก็จะจัมขึ้นไปบนสุดใช่ไหมคะ ถ้าเรากด Ctrl แล้วลงมาข้างล่างนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่กดอีกทีนึงมันจะลงมาล่างสุดเลยของตัวชีตนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีข้อมูลที่เจอแหละ ถ้าเราจะจัมกลับขึ้นไปก็กด Ctrl แล้วก็ลูกศร จัมกลับขึ้นไปได้เลยนะคะ อันนี้จะช่วยให้เรานะคะสามารถ จัมไปในตารางข้อมูลของเราได้ รวดเร็วแล้วก็ง่ายมากค่ะ แต่ถ้าเรานะคะไม่ต้องการที่จะแค่ ข้ามไปมาในข้อมูลของเราเนาะ เราต้องการที่จะคลุมมันด้วยนะคะ ก็เพิ่ม Shift ขึ้นมาค่ะ ก็กดเป็น Control Shift แล้วก็ลูกศรนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ก็จะคลุมทั้ง row แบบนี้ละค่ะ ที่เป็นส่วนของข้อมูลเนาะ ไม่ได้คลุมทั้ง row เหมือนเวลาเรากดเป็น Shift กับ Space Bar เนาะ ถ้า Shift กับ Space Bar นะคะ มันจะคุมทั้ง row แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราต้องการจะคุมแค่ข้อมูลของเราต้องกดเป็น Control Shift แล้วก็ลูกศรแบบนี้ค่ะ ถ้าเราต้องการจะคุมเป็นเฉพาะ column ที่มีข้อมูลเนาะ ก็กด Control Shift ลงแบบนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เวลาเราจะ edit ข้อมูลในช่องใช่ไหมคะ เราจะต้องกดเมาส์ดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อที่จะให้เมาส์ cursor มันอยู่ข้างใน เราก็สามารถที่จะ edit ข้างในนี้ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าตัว shortcut ของมันก็คือ F2 ค่ะ เราสามารถที่จะกด F2 เข้าไปเพื่อที่เข้าไปอยู่ในช่องนั้น แล้วเราก็สามารถ edit ข้อมูลได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะการ fix cell reference นะคะ เพื่อนๆเราต้องใส่เป็น dollar sign เนาะ ซึ่งตัว shortcut ของมันก็คือตัว F4 นั่นเองค่ะ ให้กด F4 นะคะ เห็นไหมเอ่ยนี่มันจะใส่ dollar sign มาแล้วนะคะ โดยที่เรากด F4 ไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเป็นการ fix cell หลายๆแบบนั่นเองค่ะ ใครที่ไม่รู้วิธีการใส่ dollar sign สำหรับ cell reference สามารถไปดูลิงก์ข้างล่างที่จะใส่ไว้ได้เลยนะคะ จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่นะคะ ต่อไปนะคะ Keyboard shortcut ที่เราจะพูดถึงคือ Control P ค่ะ มันจะจำนะคะจากหน้านี้ไปหน้า print preview ให้เลยค่ะ กด Control P ได้เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ยนี่มันก็จะจำมาหน้านี้แล้วค่ะ ถ้าเราอยากออกจากหน้านี้กลับไปตรงชีตของเรา เราก็กด escape ออกได้เลยนะคะ อันสุดท้ายแล้วนะคะก็คือ Control S ค่ะ จะเป็นการ save sheet ของเรานั่นเองเนาะ หรือว่า save workbook ของเรานะคะ กด Control S ได้เลย แค่นี้นะคะ มันก็จะ save แล้วนะคะ ถ้าเรานะคะ อย่างอันนี้เรา save ไฟล์ไว้อยู่แล้วเนาะ มันก็จะเป็นการ save ไปเฉยๆนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆยังไม่เคย save ไฟล์นี้ ถ้าเรากด Control S นะคะ มันก็จะจำไปหน้า Save As ให้เราค่ะ แค่นี้เองนะคะ หวังว่า 12 shortcut นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ